ค่ะ กับ Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 Z Edition J Plus ค่ะรถ 19.19 เครื่อง 2004 เกียร์ manual ค่ะ คันนี้ค่าจะต้องมี 107 บาท ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ในบริการ 1,200 กว่าบาทนะคะลูกค้าจ๋า ราคาคันนี้เปิดที่ 263,000 บาท
มารับไปลูกค้า
รับเลยไหมคะ
ยกเลย
ยกเลยค่ะ ออนไลน์เปิดราคามาก่อนแล้วค่ะ 263,000 บาทที่ออนไลน์นะคะ ท่านอื่นสู้ต่อแข่งขันราคาได้นะคะ 263,000 บาท 263,000 5,000 หน้าลานค่ะ
เปลี่ยน
265,000 บาทหน้าลาน 265,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
7,000 ออนไลน์ยังสู้ๆต่อยกใหม่ 267,000บาท 9,000 หน้าลานค่ะ
เปลี่ยน
269,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
271,000 ออนไลน์ยังสู้ๆต่อยกใหม่ได้เลย 271,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
271,000 บาทนับสอง
นับสองออนไลน์เปลี่ยน
273,000 ออนไลน์ยังสู้นะคะ 275 หน้าลานนะคะ 275,000 บาทหน้าลานก่อนนะออนไลน์ bid ใหม่นะคะ 275 หน้าลานก่อนนะ 277 ออนไลน์ยังสู้ค่ะ สู้ต่อยกใหม่ 279 ราคาตอนนี้ 279,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
281,000 ราคายังสู้ 283,000 ราคาตอนนี้ 283,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
283,000 บาทนับสอง 5,000 ราคาเปลี่ยน 285,000 บาท
ออนไลน์
7,000 ราคาสู้ 287,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งเปลี่ยน
289,000 291 หน้าลานไปเลย 291,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
291,000 บาทนับสอง
นับสอง
291,000 บาทราคาตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าหน้าลานประมูล 3,000 ออนไลน์ยังสู้ๆต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ 293,000 บาทออนไลน์นะคะ 293,000 5,000 7,000 หน้าลานค่ะ
เปลี่ยน
297,000 บาท 297,000 บาทนับ199 แล้วค่ะ 299 หน้า
เปลี่ยน
299 2 301,000 ค่ะ 301,000 หน้าลาน 301,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
301,000 บาทนับสอง
นับสอง
301,000 บาทราคาตอนนี้อยู่ที่ลูกค้าหน้าลานนะคะ 3,000 ออนไลน์ยังสู้ๆต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ 330,000 ขอไป 303,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
303,000 บาทนับสอง
เปลี่ยน
305,000 ออกหน้าลานตอนนี้ค่ะ 305,000 บาท 305,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
305,000 บาทนับสอง 7,000 ราคายังสู้ 307,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
307,000 บาทนับสอง
นับสองเปลี่ยน
307,000บาท 7,000 9,000 หน้าลาน 309,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
309,000 บาทนับสอง 309,000 บาทราคาตอนนี้ที่ลูกค้าหน้าลานประมูล
นับสอง
311 ออนไลน์ยังสู้ๆต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ
เปลี่ยน
313,000 บาทราคาตอนนี้ 313,000 บาทหน้าลาน 313,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
313,000 บาทนับสอง
นับสอง
313,000 บาทราคาตอนนี้ที่ลูกค้าหน้าลานประมูล 5,000 ออนไลน์ bid กลับค่ะ 315,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
315,000 บาทนับสอง
นับสอง
315,000 บาทราคาตอนนี้ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข30576 สู้ต่อยกใหม่ได้ค่ะ 315,000 บาทออนไลน์ค่ะ
เปลี่ยน
นับ 7,000 หน้าลาน 317,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
317,000 บาทนับสอง
นับสอง
317,000 บาทลูกค้าหน้าลานประมูลนะคะ 317,000 9,000 ออนไลน์อย่างสู้ๆต่อยกมาเลยค่ะ
เปลี่ยน
319,000 บาท 321 ราคาตอนนี้นะคะ 321,000 บาทนับหนึ่ง 323 ออนไลน์อย่างสู้ค่ะ
นับหนึ่ง
322,000 322,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง เปลี่ยน
325,000 ราคาหน้าลาน 325,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
325,000 บาทนับสอง
นับสอง
325,000 บาทราคา 7,000 ออนไลน์อย่างสู้ค่ะ 327,000 บาทนับหนึ่ง 9,000 หน้าลาน
เปลี่ยน
329,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
329,000 331 ออนไลน์สู้มาค่ะ ออนไลน์ไม่ยอมนะ 331,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
331,000 บาทนับสอง
นับสอง
331,000 บาทราคาตอนนี้ลูกค้าออนไลน์นะคะ ป้ายหมายเลข30576 สู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ 331,000 บาทออนไลน์ค่ะ นับ3ขายค่ะ
จบไปที่ราคา 331,000 บาทออนไลน์ได้ไปนะ 30576 30576 ลูกค้าออนไลน์ได้ไปที่ราคา 331,000 บาทขอบพระคุณออนไลน์ด้วยนะคะ